ดี หมายถึง สุขภาพร่างกายของคนเราญาติโยม ยิ่งมีอายุมาก ก็ยิ่งช้าลง ตอนที่เรามีอายุ เป็นหนุ่มเนี่ยตัวอาจจะตั้งตรง แต่พอแก่ลงแก่ลงมันก็จะหลังค่อมลงไปด้วย การเดินการเหินมันก็จะช้าลง จะพูดจะทำจะคิดมันก็จะช้าลง กำเมืองมันบอกว่ามาตั้งจิ๋ม เพราะมันเฒ่าแล้ว อาจจะต้อง ให้มีลูกหลานเป็นที่พึ่ง มีลูกหลานเป็นที่อยู่ดูแล และอัตภาพร่างกายของคนเรานี่ เราต้องดูแลนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เลย คณะสงฆ์เนี่ย โดยเฉพาะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้า พระองค์ได้ ทรงเขียนหลักสูตร หรือพุทธศาสนสุภาษิตไว้ อันดับแรกก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คนเราไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดก็ตาม จะต้องพึ่งตนเอง หิวข้าวก็ต้องกินเองกลืนเอง ถ้า ถ้าเอามือจับไปได้ก็ต้องให้ลูกหลานช่วย ถ้าไม่กินก็ตาย อย่างถ้าเราไม่หายใจเราก็ตายเราต้องหายใจเองนะ ส่วนอวัยวะภายในของเรา ในท้องในเนื้อในตัวในไส้ของเรานะ่ะมันเป็นอุปกรณ์วิเศษ ของใครของมันโดยเฉพาะ จะเอาคนนี้ไปแลกคนโน้นมันไม่ได้ ถ้าจะได้จริงๆมันต้อง อะไร เคมีตรงกันนั่นแหละหรือ ดี เอ็น เอ ตรงกันพอที่จะประสานกันได้ แต่มันหาได้ยาก ฉะนั้นคนที่ถูกกิเลสทั้งหลายครอบงำ บอกว่ารักตัวกลัวตาย คนบ้านเราใครจะมาเอามือลูบหัว ใครจะมามองแบบเหยียดหยามไม่ได้โกรธ แต่ละคนจะสำคัญตนเองว่าเป็นหนึ่งในจักรวาล ญาติโยมทั้งหลายลองคิดดูนะ แต่ละคนแต่ละท่านนะ คิดอยู่ในใจว่ากูก็หนึ่งเหมือนกันถ้าไม่แน่กูไม่อายุแปดสิบ เนี่ย หรือถ้าเป็นพระก็ว่ากูก็แน่เหมือนกันถ้าไม่อยู่ถ้าไม่แน่จริงกูก็ไม่อยู่มาเป็นเจ้าคุณแล้ว มามีตำแหน่งเป็นโน่นเป็นนี่แหละ อาจจะคิดอยู่นั่นแหละหลงตนเอง หลงตนเอง แต่ถ้าดูแลตนเองก็ดี อย่างเช่น ปอดตับม้ามไต ลำไส้อะไรพวกนี้ ของเราคนละชุด เราต้องดูแลของเราให้ดี อย่างเช่นปอดนี่มันกลัวควันพิษ มันกลัวควันบุหรี่ ถ้าเรารู้ความจริงเราก็ต้องหยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องรอให้ใครมาสั่ง ไม่ต้องรอให้หมอมาบอกว่าปอดเป็นมะเร็งแล้วต้องหยุดสูบถึงจะหยุด แต่เราต้องหยุดตอนที่ปอดเรายังหายใจยาวๆได้ ปอดเรายังไม่โดนโอไมครอนลงไป เราต้องป้องกันอย่างเต็มที่ หรือตับเราก็เหมือนกันตับที่มันกลัว ที่เรากินมากที่สุดก็คือเหล้าโดยเฉพาะเหล้าเถื่อนอะไรพวกนี้ ไอ้ที่แรงๆที่ไม่มีดีกรีหาดีกรีไม่ได้ ญาติโยมเวลาโยมผู้ชาย เราเห็นนะเขากินเหล้าเถื่อน หน้านิ่วคิ้วขมวด ตับ มันก็ขย้อนออกมาแต่ว่าเราก็ดื่มไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนี่ยเรียกว่าตับแข็งตับแข็งเอาเหล้าไปลดตับจนตับแข็ง ตับโตอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าตับใหญ่ไม่เป็นไรถ้า ตับอ่อนไปเจอเนี่ย อายุไม่ยืน ฉันก็พยายามเลิก ลดละเลิกเหล้าสุราเบียร์ หรือสิ่งเสพติดทั้งหลาย ที่มันมีอยู่มากมาย และอะไรอีกหลายๆอย่างญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อุปกรณ์ ในเนื้อในตัวเนี่ยหรือว่าอาการสามสิบสองเนี่ย เราต้องรักทนุถนอมมันไว้ ทำไมพระสงฆ์องค์เณรถึงสอนให้ญาติโยมทนุถนอม ก็เพราะว่าเราจะได้มีเวลาจะได้เหลือชีวิตไว้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม อย่างพระสงฆ์องค์เณรนะท่านทั้งหลายสังเกตนะไม่มีใครสูบบุหรี่สักองค์ คนที่สูบบุหรี่ก็คือคนที่ไม่เข้าใจธรรมะ คือคนที่ไม่รักตัวเอง นั่นแหละ อาตมาก็เคยสูบนะแต่ว่าหยุดแล้ว หยุดแล้ว เอามาถวายเป็นเป็นกล่องเป็นลังไม่เอา เอาไปเอาไปให้คนอื่น อาตมาไม่รับอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าเรามีตนเป็นเกาะ เรามีตนเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอัตนาโจทยตานังจงเตือนตนด้วยตนเอง ถ้าใครสอนตนเองได้อันนั้นเป็นยอดคนยอดมนุษย์ พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้เลยว่า อักขาตาโรตถาคตา เป็นต้น ซึ่งแปลว่าตถาคตเป็นเพียงผู้บอก และคนเมืองเราเนี่ยอู้ว่า พ่อแม่ก็คือพระเจ้าของลูกนั่นแหละ ลูกมีห้าหกคน พ่อแม่ก็ได้แต่บอก เหมือนกับพระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละ ให้เว้นจากการดื่มสุราเมลัยแต่ลูกบางคน นอนเหี้ยอยู่หัวขันได เอามีดเอาผ้าไล่ฟันพ่อฟันแม่ ทางภาคอีสานเยอะข่าว ที่เรารู้นะ แถวสุรินทร์แถวบุรีรัมย์ เยอะมากแถวนครราชสีมา แต่แถวอุบลสกลนครนี่ไม่มี ฉะนั้นก็ขอฝากนะญาติโยม เราต้องรักตัวเองให้มากๆแต่อย่าหลงตัวเองก็แล้วกัน ให้รู้ว่าเราเป็นอนิจจังเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆระบบธรรมชาติมันมี เราทุกข์ยากลำบาก เราทุกข์ยากลำบากอย่างไร คนรอบข้างตัวเราก็ทุกข์ยากลำบากอย่างนั้น อนาคตเราจะต้องถูกเผา เหมือนกับหลวงพ่อบุญล้วนเนี่ย ท่านพระครูโสภณเจยาธิบาลเนี่ยเราจะถูกเผาเหมือนกัน แต่เราจะถูกเผาที่ไหนที่เมรุหรือที่ป่าช้า มันไม่แน่ และจะถูกเผาอย่างไร ด้วยโรคอะไร เราก็ต้องคิดไปก่อน ทำมาหากินก็ทำมาหากินไป ตามแต่ที่เราจะ มีความสามารถทำมาหากินได้ ถ้าบารมีบุญเราเยอะมันก็หาสามารถหาทรัพย์สมบัติได้เยอะ ถ้าเราไม่ได้เคยสั่งสมบุญมา จะขอเท่าไหร่มันก็ไม่รวยญาติโยม ถ้าญาติโยมสังเกตพรุ่งนี้ถ้ามีโรงทานนะ ที่มีโรงทาน คนที่เอาไปเป็น สองสามถุงดำนะไม่เห็นมันรวยสักอย่าง รวยเพราะไปเอาอาหารโรงทาน แล้วก็ชอบไปเอาไปไปไว้บ้าน ที่จริงอาหารโรงทานเขาให้ ใช้กินเวลาสามชั่วโมงนั่นเองถ้าเกินสามชั่วโมงมันจะบูดแล้ว อย่างกินข้าวโรงทานเสร็จแล้วเอาข้าวผักไปเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก็บูด เอาไปให้ลูกให้หลานทานเดี๋ยวก็ ท้องไส้เสียหมดเลย นั่น concept ของโรงทานเขาให้คนในงานกินเท่านั้น คนที่อยู่บ้านไม่มีสิทธิ์ ญาติโยมทั้งหลายอย่าเอาอย่าพกนะ อย่าไปพกของโรงทานเข้าบ้านก็แล้วกัน แล้วมันจะจนตลอดชาติ เพราะเขาหามาด้วยหยาดเหงื่อและแรงงาน อาตมาฟังเนี่ย ต้นเหตุหรือปฐมเหตุของโรงทาน ที่ลำพูนเนี่ยนะ มีแม่ค้าคนหนึ่งเขาขายตะของที่ตลาดหนองดอก ทำไมมันจนอยู่ตลอดเป็นสิบยี่สิบปี พอดีมีงานวัด เขาก็ชวนกันมาทำโรงทาน แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ทำโรงทานมาน่ะ ก้าหม้อขายหมาน